ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องของป้าต๋อย Channel หรือว่าป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ มาตามต่อขอโชคลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วกะป้าต๋อยมากับทางช่องมาวินกะถือว่าเข้าอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม มาขอจุดเลขธูปเลขธูปได้สามสองเก้านะคะ เลขก็ออกสามสองเนาะค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเออออกสามสองแล้วก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เลขออกสามสอง จุดธูปได้สามสองเก้า เก้าก็หกตัวเดียวกันมี เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาเพิ่นก็ได้ ได้ทั้งสองโตเนาะค่ะ กะ สำหรับผู้ที่เพิ่นโชคดีก็ดีใจนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะผู้บ่ทันได้โชคได้ลาภก็รองวดต่อไปรอถัดไปเนาะค่ะเพราะว่า แม่นหยังติโชคแต่ละคนดวงแต่ละคนน่ะป้าต๋อยก็เว้าอยู่เสมอเนาะค่ะว่า มันบ่คือกันเนาะค่ะ บางทีผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็ ผู้เพิ่นดวงดีเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นสามโตสองโต บางท่านเพิ่นก็ไปต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ซึ่งแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็ทางทีมงานก็ มาขอโชคขอลาภ มาหาแนวทางเนาะค่ะมาหาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือกันค่ะมื้อนี้ก็ สิพามาขอต่อตามต่อเนาะค่ะเนาะกับ ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ เป็นงวดของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่เนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มากับทางช่องมาวินเพิ่นเนาะค่ะเนาะมาสองท่าน ก็พอดีมี เอฟ ซี เพิ่นมาจากหนองบัวลำภูเนาะค่ะเพิ่นก็สิมากราบไหว้ปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ กะเดี๋ยวไปพ้อกับ มาวินเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้มาสองท่านมาขอโชคขอลาภมาตามต่อมาขอต่อเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็ หาแนวทางเนาะค่ะเนาะ ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะไปเนาะค่ะเดี๋ยว นี่เนาะค่ะ บริเวณรอบๆกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็แดดเนาะค่ะท่านผู้ชม แดดเปรี้ยงๆเลย เนาะค่ะมื้อนี้ก็มากับทางช่องมาวินสองคนเนาะค่ะเนาะ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาจากหนองบัวลำภูเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมากราบไหว้ ปู่ นี่เนาะค่ะ ทะเบียนรถเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทะเบียนรถเพิ่นเดินทางมาจากหนองบัวลำภู เก้าแปดเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
เขาก็สิมาขอโชคขอลาภนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศทั้งหมดคือ เพราะว่าปู่เราให้ต่างประเทศเขาดี
แดดเปรี้ยงๆนี่เนาะค่ะศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
มาจากไหนนะครับ
อ่าจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
อ๋อ
ปู่ แล้วรู้จักปู่ขุนหาญได้ยังไงครับถึงได้เดินทางมา
เออพอดีมีคนหนองบัวลำพู
อืม
เขาดูเขาเลยบอกว่าถ้ามาทางโพนทรายเนี่ย
ดูดูจากไหนครับจาก
อืม
เขา
YouTube หรือว่า
ดู YouTube
อ๋อจากช่องไหนครับ
บ่รู้คือกันจ้ะ
บ่รู้คือกัน
นะผมก็ดีก็เลย ผ่านมาก็มาทำอยู่โพนทรายเขาก็เลย โทรถามเขาเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาเขาบอกว่ายิ่งมาตอนเย็นๆยิ่งจะเห็นเลยคนว่า
อ๋อ
ผมนี่เจอเลยกับนี่กับป้าต๋อยผมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้ามาตอนเย็น
ก็เลยว่า
อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
วันนี้ก็รถเอารถไปโคมาทำงานอยู่
รถก็เสีย
อืม
เอ่อ
รถบ่ติด
ลองรถเสียรถไม่ติด
หาซื้ออะไหล่ก็อยากให้ปู่
เอา
ก็เลยผ่านมาก็เลยเอ่อจะมาขอพร
ช่วยให้ติดให้ดลบันดาลให้รถติดได้เฮ็ดงาน
อ๋อ
อ๋อครับ
หลวงพ่อปู่ขุนหาญให้ช่วยดลบันดาลให้พวกนี้รถให้มัน
ปู่ปู่ขุนหาญ
ให้รถติดให้รถได้เฮ็ดงาน
ติดได้เครื่องเลยทำงานได้
ให้ให้ทำงานคล่องสะดวกเนาะครับ
อ๋อ
ครับ
จ้า
บ่ติดขัดเนาะครับเนาะ
ครับครับผม
ก็อธิษฐานบอกกล่าวเพิ่นนะครับ
อืม แต่ว่าขอเพิ่นได้อีหลีปู่ขุนหาญนะคะ
บอกบอกกันแล้ว
คือเฮาก็เอาเอาเป็นว่าคือบนบานเพิ่นไว้ล่ะคัน
ครับ
เฮาได้ดังใจหวังก็จังค่อยมาเซ็นเซ็นไหว้เพิ่นเนาะครับเนาะ
อ่าครับครับ ครับครับผม
ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับครับ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในเพื่อนะครับเตรียมสิ่งของนะครับที่ผมเตรียมเข้าไปเพื่อจะได้ นำ
คุณยายอยู่นี่บ่
ของไปเซ่นไหว้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายามมื้อเช้าก็ออกมา
ไปนะ
มามาดูแล
อืมเสียงอิหยังปอกแปกปอกแปกอยู่เทิง อืมได้ยินเสียง
เรียบร้อยความปลอดภัยเนาะ
ได้ยินเสียงอิหยังปอกแปกปอกแปกอยู่เนาะค่ะ ขนาดนี้กลางวันนะคะ
สิมีอยู่ว่าไปใต้เขามาเล่า
นะคะ กลางวัน
เฝ้าอยู่เนาะคันบ่เฝ้าก็บ่ได้เนาะ
มีของเซ่นไหว้
จ้ะ
งวดที่แล้วที่ผมมากับป้าต๋อยเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เลขที่จุดธูปได้
สามสองเก้า
สามสองเก้า
ค่ะ
เก้ากับหก ตัวเดียวกันนี้แหละเนาะตีลังกาครับ
เห็นโรงเรียนมาวินแล้วนั่น แต่ว่าก็ถือว่าเข้า
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
แม่น เอฟ ซี เพิ่นเม่นมาว่าเพิ่นก็ได้อยู่
อ่า
อ่าได้แม่นได้บ่หลาย
ได้บ่หลายเนาะ เพราะว่า สามสองเก้ามันมาออกข้างบนก็หกสาม
แม่น อืม
ข้างล่างก็ออกสามสอง
แม่นเพิ่นก็เพิ่นก็ได้สามสองเออหนุ่มอามาขอ
เลขนุ่มอาร์มกับเขา อืม
มาขอต่องวดก็ได้สามสอง
สามสองคือคือจุดจุดเลขธูปได้สองตัว
อืม มีธูปสองตัวค่ะ
เออได้สามสองตรงๆเลยนะครับ
ค่ะได้สามสองตรงๆเลย
แล้วก็น้องน้ำกับมากับกับเขา
แม่นค่ะ
นะครับน้องน้ำน่าจะจุดได้สามสองเก้าหรือเก้าสามสองหรือเปล่าผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมผมเบิ่งขีดอยู่แต่แต่ลืม
อืม แต่ว่าก็ถือว่าเขาเนาะเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่ตลอด
เขานะครับ เดี๋ยววันนี้มาตามต่อนะครับผมได้นำของมาเซ่นไหว้ปู่ขุนหาญด้วยนะครับ
อืม ค่ะ นี่เนาะค่ะ
เดี๋ยว
นี่นี่เนาะค่ะ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ปู่นะคะ
เดี๋ยวผมก็จะเตรียมของด้วยนะครับ
บ้านเลขที่แปดหนึ่งสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
บ้านเลขที่แปดหนึ่งสอง อันนี้ก็บ้านเลขที่หกแปดสองนะคะ บ้านเลขที่มีสองด่านเนาะค่ะ กับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเตรียมของกราบไหว้ปู่เพิ่นไปค่ะ
มาก็ให้หลานมา
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีเอฟ ซี ทางบ้านทั้งสองช่องนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟซีทางช่องมาวินนำเนาะค่ะเนาะ
ขออภัยครับ ครับผม
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน
วันนี้
Channel กับป้าต๋อย Channel นะครับก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญ
สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ
ก็ถือว่ามาต่อมาขอโชคขอลาภต่องวดนะครับ
มาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆก็ให้ปู่หยิบให้เด้
เพราะว่างวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ผมก็ได้มาจุดธูปขอโชคลาภกับป้าต๋อยผมมากลางคืนนะครับ
อปู่เอ้ย มาขอเบิ่งบุญบารมีมาขอ
จุดเลขธูปนะครับได้
โชคขอลาภเด้อสาธุสาธุเด้อ
สามสองเก้านะครับแล้วก็ไม่ได้มาตามโค้งสุดท้ายนะครับเลขเขานะครับท่านผู้ชมข้างบนออกหกสามข้างล่างออกสามสองนะครับก็ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง
ห้าหกสามอืม
ใช่ใช่
สามตัว
นะครับเดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อนะครับแล้วก็นำของมาเซ่นไหว้ปู่ด้วยนะครับมื้อนี้นะครับกับมาพ่อนะครับผู้เพิ่นมีศรัทธาน้ำปู่ขุนหาญนะครับเพิ่นเพิ่งมาครั้งแรกนะครับเป็นหน่วยทหารที่เพิ่นมาทำการโครงการนะครับขุดลอกอยู่แถวอำเภอโพนทรายนะครับเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับรถแมคโครเพิ่นเสียก็ได้มาบนบานให้กับปู่
อืมเพิ่นมาขอปู่
ขุนหาญได้ไปซอยนะครับก็วันนี้นะครับก็มาพอเพิ่นพอดีสำหรับวันนี้นะครับก็จะได้เตรียมธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ขุนหาญแล้วก็มีของนำมาเซ่นไหว้เพิ่นนำนะครับจุดธูปลงไป
จุดเทียนก่อนพอดีไฟแช็กกันแก๊สเบิด
อ๋อเออซื้อแก๊สมาอยู่บ่ทันได้เติมเติมแก๊ส
อ่า พอดีแก๊สเบิดเนาะค่ะอืมขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
อยากถือกอยากถือกโอ้แต่ลูกหลานถือก
คนไหน
รัก
ที่เลขที่บ้าน
แต่ลูกหลานถือกรัก หมื่นขึ้นนี่ลูกหลานก็สิมากราบมาไหว้ หัวหมูคือกันล่ะ ผลไม้เก้าอย่างนี่ล่ะ แนวใดลูกหาได้ลูกก็สิหามากราบมาไหว้มาสักการะปู่คือกัน สุมหัวใจก็อยากถือรางวัลที่หนึ่งที่สองพุ่นล่ะ จักใบสองใบก็ได้
อันนี้ไว้นี่ก่อนนะ
จ้า
สาธุเด้อปู่ ตรงๆเด้อ
เพิ่นนำเด้อ เออขอให้ลูกถือขอลูกสิมา คันถือหน่อยก็บ่คุ้มค่ารถเด้ปู่ บ่คุ้มก็สิได้มาเพื่อคันถือเนาะ
สาธุ
จ้า ถือหน่อยถือหลายก็สิได้มาบอก
เดี๋ยวควรถูก
ไปนะครับ เตรียม บอกกล่าวกราบไหว้ปู่ขุนหาญไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
สา
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel กับป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมี เพื่อหาแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกที่กำลังรอชมรอติดตามขอเพิ่งบุญบารมีปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ปู่ขุนหาญผู้มีความเมตตา มื้อนี้วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาหาแนวทางขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอปู่โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เพิ่นมีความศรัทธา ที่กำลังตกระกำลำบากเรื่องปัญหาหนี้สินเงินทอง เรื่องสภาวะเศรษฐกิจ ไก่เพิ่นหลุดพ้นจากความทุกข์ความยากโดยปู่ซอยเหลือโดยการให้โชคลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆปังๆโลดเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุเด้อ
สา
ของพี่อันนี้บ่ธูปแตก
อ๋อของ
แม่นของพี่เพิ่นมาจุด
แปดหนึ่งศูนย์นี่บ่ครับไอ้ธูปตัวแรกนี่บ่ครับ
อันนี้แม่นบ่ค่ะ อุ้ยธูปแตกผ้าเคืองเลย
อืม
อุ้ยแปดหนึ่งศูนย์หรือแปดเจ็ดศูนย์ก็ได้เนี่ย
เออเป็นไปได้อันนี้บอกนี่ต่อครับ
ตรงนี้มันมันเป็นอย่าง
มันปัง
มันปังมันหมายถึงว่าก็มีโอกาสเลขสิเข้าแล้วครับ
แม่นนะ
อ่าตรงนี้ครับทั่วธูปแตกผ้ากลาง
รูปแตกผ้ากลาง
ครับ
เป็นเรื่องดีอยู่เนาะ
แม่นเพอเพอเข่าสามตัว
สาธุเด้อปู่
แปดหนึ่งศูนย์นะครับที่
อุ้ยหรือว่าผ้ากลางนี่เป็นสามก็ได้ได้ค่ะท่าน
สาม
มันฉีก
แม่นค่ะเพราะว่ามันพาพาลงเคืองข้างนี้มันเป็นสาม
สามหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนาะ
ค่ะ สามเจ็ดศูนย์อันนี้คือเลขเจ็ดก็ได้เบื้องนั้น
เจ็ดก็ได้หนึ่งก็ได้ครับ
ลงมาเป็นเจ็ด
ตัวตัวเป็นเลขหนึ่งมัน
มันเป็นปัญหา
นะครับเป็นสามหนึ่งศูนย์หรือแปดหนึ่งศูนย์หรือสามเจ็ดศูนย์หรือแปดเจ็ดศูนย์ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตามทีเคยอันนี้มากไหมคะ
ครับผมครับ
อ๋อขอให้โชคดีเด้อเดินทางมาจากหนองบัวลำพู
ไปนะครับเดี๋ยวผมขอเขย่าเซียมซี่นะครับเขย่าเซียมซี่ขอโชคขอลาภนะครับกับปู่ขุนหาญสาธุเด้อปู่เอ๋ยลูกขออธิษฐานขอโชคขอลาภเอาเลขถ่ายลอตเตอรี่สองโตเด้อปู่เด้อยิบให้เลยเด้อปู่เอ๋ยเอาตรงๆเลยเด้องวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะสาธุไม้แรกครับ
ไม้แรกนะคะหมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่นะครับหมายแรกจะเขย่าแค่สองไม้นะครับสาธุ
หมายเลขสี่เนาะค่ะไม้แรกไม้ที่สองออกมาแล้วค่ะมาวิทย์เพิ่นขอปูสองตัวไม้ที่สองหมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองนะครับเป็น
สี่สอง
ครับผม
สี่สองเนาะค่ะ
สาธุ
ขอสองตัวสันเพิ่นว่าปูเพิ่นให้สี่สอง
เลขธูปกำลังไหม้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะส่องเลขที่กล้วยให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเลขยุกล้วยหูซึกว่าขึ้นเด้เจ๊ต่อยเห็นป่ะนี่
เออแมนแมนยางงามเลย
นี่เห็นป่ะ เลขสี่ขึ้นชัดเจนเลย
อืมข้างบนเลขหยังเลขแปด
เห็นป่ะนี่ บ่แปดกับสองหรืออย่างนี้แหละประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำแต่ว่าคล้ายๆมันคือจังเลขแปดเลยเนาะ
อืม แมนเลขแปด
อืม
อืมแต่ว่าเลขสี่
เลขสี่นี่เห็นชัดเจนมากเลย
เลขแปดเลขสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าให้เบิ่งถ้าให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำเพิ่นสิว่าจั่งใด
เลขสี่นี่ขึ้นสวยมากครับ
ค่ะเดี๋ยวรอเลขธูปเนาะค่ะเลขธูปใหม่กำลังได้หนึ่งตัวแล้วนะคะงวดที่แล้วท่านผู้ชมเอ้ยเข้า
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
ของหนุ่มอาร์มที่มาจุดขอขึ้นเลขสองโตนะครับเลขถูกสามสองตรงๆเลยนะครับผมผมกับป้าต๋อยมากจุดเลขถูกได้
มาตอนกลางคืนเนี่ยเนาะ
มากกลางคืน
เลขธูปได้
ได้สามสองเก้า
แมนสามสองเก้า
นะครับ
ก็ถือว่าเขาปู่เพิ่นให้อยู่เนาะค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับต้องมาเบิ่งนะครับว่า เพิ่นสิให้ตัวใดตอนนี้เลขธูปใหม่ไปแล้วนะครับตัวหนึ่งเอางี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูเลขธูปนะครับไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะค่ะเนาะเลขธูปของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะมาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีกับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
ปู่ขุนหาญค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเลขธูปสิล่มเดี๋ยวสิเบิ่งบ่ทันหาเทียมันแตกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวตอนจะเบิ่งเลขธูปผมพาท่านผู้ชมดูที่กล้วยนะครับผมเห็นเป็นตัวเลขขึ้นคล้ายๆอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
นี่เนาะค่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะว่า
เป็นเลขแปดเลขสี่ป่ะครับนี่
เอา
เลขที่กล้วยนะครับ
อืม
นี่นะกล้วยหน่วยนี่นะครับเลขขึ้นชัดมากเลยครับนี่
เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย สามสาม
สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูครับเพราะว่าท่านอาจจะมีโชคสายตาอาจจะเบิ่งไปเห็นเลขที่มันออกนะครับนะครับท่านผู้ชมตามนี้นะครับ
เอา เอาฝนลิ้นบ่
อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขธูปที่กำลังกำลังไหม้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปตัวนี้ก่อนมีผู้ที่มาก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นเป็นแฟนทหารที่มาขออ่าให้ปู่ไปซอยเกี่ยวกับรถแมคโครเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่โพนทรายนี่ มีปัญหาเรียงดับๆติดๆอยู่หั่นนะครับเพิ่นก็มาจุดธูปขอโชคลาภธูปแตกนะครับของเพิ่นเป็นแปดหนึ่งศูนย์แต่แปดผ่ากลางคล้ายๆเป็นเลขสามด้วยนะครับแปดหนึ่งศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์หรือเปล่านะครับ
เอา
ตามนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปที่ผมมาจุด
เลขธูปเอาสองมีสองตัวป่ะนั่นสามสามเอาท่านผู้ชม
เลขธูปที่ป้าต๋อยอธิษฐานจุดขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญวันนี้นะครับ เห็นเป็นสามสามแล้วนะครับ
เออ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นตัวตัวสุดท้ายกันก่อน
ตัวสุดท้ายคือบ่เห็นหื
หายเล่นบ่นี่
หาย มีสามสามหรือว่าสองสามเอาสองสามมันก็ออกไปแล้วอ๋อสามสองตัวอ้าว
เห็นเห็นแค่สามนะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่สามไม่เห็นนะครับ ได้ได้สามสามนะครับ
อืมสามสามนะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นได้สามสาม
อ่ะขอให้ปังๆนะครับวันนี้สามสามนะครับ
อื ม ค่ะตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมสามสามอืมเลขอีหยังเป็นสามสามท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
เป่าเลยตัวนี้
เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาจากหนองบัวลำภูเนาะค่ะเนาะนี่เพิ่นมาจุดขอเลขธูป
สำหรับการมาขอโชคลาภกับปู่ขุนหาญนะครับงวดวันที่
เลขธูปเพิ่นแตกค่ะท่านผู้ชม
หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็
แปด หนึ่งศูนย์นะคะ
ได้
แปดหนึ่งศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์หรือว่า
สาม นะครับ ได้ทั้งเลขเซียมซี
แปดเจ็ดศูนย์
และเลขธูปนะครับเลขธูปก็ได้สามสามนะครับเลขเซียมซีก็
แปดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์
ก็ได้
สามเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชม
สี่ สี่อย่างของยายต่อยมั้ง
ค่ะสำหรับตัวเลขฮะ
สี่อย่างของ
สี่สอง
เออสี่สองโอ้ผมขอเรียก
ค่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอันนี้ของ
สี่สามนะครับเลขเซียมซี
เอฟ ซี เพิ่นมาจุดขอเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของป้าต๋อยกับมาวินมาขอได้สามสามท่านผู้ชมเอ้ยได้เลขสองตัว
ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะก็สิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ขอให้ซีทุกท่านนะครับ
นี่เนาะค่ะป้าต๋อยกับมาวินมาก็ได้นำผลไม้มาถวายเนาะค่ะเนาะ
แคล้วคลาดปลอดภัย
อ่าเป็นกล้วยกับบักสมเนาะค่ะพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้น้ำส้มน้ำแดงน้ำน้ำเปล่าเนาะค่ะมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ
เอฟซี
สาธุเด้อปังๆเด้อปู่เอ้ย
ช่องมาวิ่งชน
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เบ้าแพ็ค
เลขเซียมซี่เนาะค่ะเลขเซียมซี่มาขอกับปู่ก็คือ สี่สองเนาะค่ะท่านผู้ชมได้สี่สอง
รับทรัพย์ รับโชคตลอดปีตลอดไป
เลขธูปก็สามสามเนาะค่ะ
สำหรับวันนี้ก็
ก็สำหรับตัวเลข
กราบลาเลยนะครับค่อยพบกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะทางทีมงานทางป้าต๋อยมาวินกับมาหาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเอฟซีทางบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ
ขอให้โชคดีปังๆทุกท่านทุกคน สำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลข กล้วยเนาะค่ะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้
เลขขึ้นยุคกล้วยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็ คำว่าสวัสดีครับ
มีแปดมีสี่ค่ะ นี่เนาะค่ะป้าต๋อยเห็นเป็นแปดกับสี่แต่ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่แน่เด้หมู่เจ้า เลข ธูปจังใดได้สามสามเลขเซียมซีก็ได้สี่สอง เลขกล้วยได้แปด สี่ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะสิประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมด้วยค่ะกดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นท์มาวิน channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแลคนเดิมน้องน้ำ channel แล้วก็บ่าวแพ็ก channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สำหรับ มื้อนี้เนาะค่ะก็สิได้หลักลาปูลา เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านไปพร้อมๆกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนลำลำรวยๆตลอดปีตลอดไปสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้นท์มาวิน channel ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ